วันนี้วันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคม 2564 นอนพักรักษาอาการจาก การป่วยเป็นโควิด -19 มาวันที่ 6 แล้วนะ อยู่ที่โรงพยาบาลสนาม บุษราคัม เมืองทองธานี อยู่มา 6 วันแล้วก็ ยังไม่ได้รักษาอาการ อย่างอื่นเลย นอกจาก ยา 2 ตัวนี้นะคะ ยาแก้ปวดซาร่าแล้วก็ยาภูมิแพ้เม็ดเหลืองๆนะคะ 2 อย่างนี้ที่หมอให้มา คุณหมอบอกว่า สุขภาพแข็งแรง รอดูอาการ 14 วันก็ได้ออก รู้สึกว่าตัวเองโชคดี ก็ต้องขอบคุณนะ ผลิตภัณฑ์ที่พกมานะคะ ทุกอย่างเลยของเม่มดออนไลน์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโกโก้ แม่มด กาแฟแม่มด แล้วก็ไฟเบอร์แม่มด รวมทั้งสกินแคร์ น่าจะเป็นเพราะสิ่งนี้แหละ เพราะว่า แม่มด แล้วก็กาแฟ โกโก้ของเราเนี่ยสามารถ ปรับภูมิคุ้มกันได้ สร้างภูมิคุ้มกันได้ ทำให้เราแข็งแรงโดยไม่ต้อง รักษาอะไรมากมายเนาะ เชื้อไม่รุนแรงนะคะ ก็รอให้ครบ 14 วันก็ออกไปได้เลยขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ แล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆจากเม่มดออนไลน์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
บายบายเมืองทองบุษราคัม กลับบ้านแล้วนะ อยู่ 14 วันเป๊ะพอดีเลย หายแล้ว